สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคม 2568 การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพค่ะ นะมีเลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขหน้าไพ่โชคดีมีสุขให้คุณนำไปปรับใช้กันนะคะรวมถึงจะมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วย แต่ยังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้น มาดูในส่วนของสีมงคลค่ะ ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักนะคะ วันอาทิตย์นี้นะคะ ใช้ดำใช้เทาค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันศุกร์เสริมดวงเรื่องของการงานใช้สีชมพู ยกเว้นคนเกิดวันพุธค่ะ เรื่องของการเงินโชคลาภใช้สีเขียวเป็นหลักนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันเสาร์วันนี้พยายามหลีกเลี่ยงฟ้ากับน้ำเงินนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ 36 45 56 84 34 เลข 4ค่ะ ในส่วนการงานวันนี้สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ให้ระวังนะในเรื่องของความประมาทนะคะ การเสี่ยงโชค การเสี่ยงดวง การทำอะไรที่เราคิดแต่ในแง่มุมที่มันจะได้ที่มันจะสำเร็จโดยที่ไม่ได้มีการประเมินความเสี่ยงว่าเอ๊ะมันจะเกิดความผิดพลาดอะไรไหมหากเราสุดโต่งจนเกินไปหรือคาดหวังมากจนเกินไปหรือบางทีเอ๊ะเราพร้อมที่จะทำสิ่งนี้หรือเปล่านะคะ บางทีมันมีความไม่พร้อมไม่ว่าเรื่องของสภาพร่างกายจิตใจหรือสถานการณ์ต่างๆนะคะ ประเมินความเสี่ยงให้ดีแล้วก็ บริหารจัดการนะคะในเรื่องของการงานด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทนะคะ เรื่องของการเงินนะคะยังถือว่ามีจับจ่ายใช้สอยนะคะ ดูแลตัวเองได้ดูแลคนในครอบครัวได้ มีความมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งในระดับหนึ่งนะคะ ในส่วนของรายรับไม่น่าจะมี <coughs> ไม่ต้องห่วงนะคะ แต่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรายจ่ายนะคะ รายจ่ายภาระผูกพันรายจ่ายที่บางทีด้วยเรื่องของความสัมพันธ์ หรือมีบางสิ่ง มีบางคนที่บางทีขัดขวาง ความร่ำรวยของเรานะคะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของตัวบุคคลที่จะสร้างปัญหา แต่สุดท้ายแล้วนะคะคุณสามารถที่จะรับมือกับคนคนนี้นะคะ หรือรับมือกับภาระผูกพันรับมือกับรายจ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ รับมือได้เรียกว่ารับมือได้ดี แล้วก็มีทางออกทางแก้ของปัญหานะคะ เรื่องของความรักค่ะ ความรักอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะคะ คนโสดวันอาทิตย์นะคะอาจจะเจอสถานการณ์วุ่นวาย สถานการณ์ที่ทำให้เราไม่มั่นใจว่าเอ๊ะตกลงฉันจะมีแฟนได้ไหมฉันเหมาะที่จะมีแฟนหรือยังนะจะจีบคนนี้จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้หรือเปล่ามันมีแต่ความไม่มั่นใจ อาจจะด้วยสถานการณ์วุ่นวายรอบตัวเราหรือว่านะด้วยสถานการณ์ปัจจัยต่างๆ รอบตัวมันยังไม่เอื้อนะคะ ก็พยายามสร้างความมั่นใจให้ตัวเองนะคะก็จัดการชีวิตเราให้มันลงตัวก่อนนะจะได้ไม่ต้องกังวลมากนะคะ เรื่องของความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ คนมีแฟนมีคู่วันนี้ต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะ มีอะไรคอยช่วยเหลือคอย support ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็พยายามเข้าใจกัน แล้วก็มองโลกในแง่ดี อย่าไปมองโลกในแง่ร้าย อย่าไปคิดในด้านที่จะมันเป็นลบว่าเนี่ยทำไมเราคบกันแล้วสถานการณ์มันดูชีวิตมันมีแต่ปัญหามันจะไปรอดไหมมันก็ไปรอดแหละ เราอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากนะคะ วันนี้มีอะไรให้ทำหรือคอย support กันได้ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะมันต้องมีวันที่ร่วมทุกข์แล้วก็ต้องมีวันที่ร่วมสุขนะคะ สุขภาพนะคะ ระวังปัญหาภายในช่องปากลำคออย่างเดียวเลยนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะ วันนี้ใจเย็นๆนะคะ เราอาจจะเจอปัญหาหรือมีอุปสรรคที่กระทบอารมณ์กระทบความรู้สึกนะคะทำให้โกรธทำให้ไม่พอใจทำให้หงุดหงิดรำคาญใจ หรือเป็นปัญหาที่ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังนะคะ แต่ถ้าเราทำใจให้นิ่งนะคะ พยายามแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไป คือทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรานะคะ คือบางทีปัญหามันอยู่รอบตัว แต่ว่าเราจะเขาเรียกว่าเราจะรับเอาปัญหานั้นมาเป็นของเราไหมอะไรแบบนี้นะคะ เราอาจจะมองข้ามหรือเราอยู่นิ่งๆเฉยๆนะประคองสถานการณ์ไปมันน่าจะส่งผลดีหรือว่าบางทีปัญหานั้นมันอาจจะไม่สร้างผลกระทบอะไรให้เราแบบว่าในเรื่องของความมั่นคงหรือว่ากระทบมากอะไรแบบนี้นะคะ แค่นิ่งๆนะคะ นิ่งๆแล้วก็ใจเย็นๆเนาะน่าจะรับมือได้ทุกเรื่อง คนเกิดวันจันทร์ 20 35 51 60 61 75การงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะ การงานวันนี้ก็ต้องเลือกที่จะเขาเรียกว่า จริงๆแล้วสองหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะ การมีเพื่อน การมีคนคอย support คอยช่วยเหลืองานเล็กๆน้อยๆคอยให้กำลังใจกันคอยคือการร่วมมือกันอาจจะดี แต่ว่าคุณเองคุณต้องเลือกที่จะไว้ใจนะคะ คนไหนไว้ใจได้นะคะ หรือคนไหนไว้ใจไม่ได้ คนจ้องจะหาผลประโยชน์จากเราก็มี คนที่ช่วยเราอย่างจริงใจก็มีต้องมองคนให้ออกนะคะนะจึงจะเรียกว่ารักษาผลประโยชน์ในเรื่องของการงานเราได้นะแต่ใดๆก็ตามแต่ต่อให้ <coughs> ต่อไปค่ะ ต่อให้มีคนไม่หวังดีกับเราสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกระจ่างเนาะ เรียกว่าใครทำอะไรลับหลังเราสุดท้ายแล้วเราก็จะรู้เราก็จะเจอนะคะ แต่ว่าป้องกันผลประโยชน์ไว้ก่อนดีกว่า เรื่องของการเงินค่ะนะคะ มีจับจ่ายใช้สอยนะคะ เรียกว่าวันนี้อาจจะมีรายจ่ายเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนาน รายจ่ายฟุ่มเฟือย รายจ่ายบางทีเพื่อนพาเสียเงินนะคะ เรียกว่าเสียเงินเพราะคนอื่น ไม่ใช่เพราะตัวเราเองนะก็รักษาเงินในกระเป๋าหน่อยก็แล้วกันนะคะ วันนี้ไว้ใจใครไม่ได้นะคะ มีโอกาสที่บางทีจะโดนเอาเปรียบหรือเรียกว่ามีปัจจัยทำให้เสียเงินโดยใช้เหตุนะคะ ความรักค่ะ คนโสดนะคะ วันนี้มีโอกาสเจอคนที่เราสนใจเขาเขาสนใจเรานะคะเสน่ห์ของคุณน่ะล้นเหลือนะคะไม่ว่าผู้หญิงวันจันทร์หรือผู้ชายวันจันทร์อยู่ที่ว่าตัวคุณเองคุณจะเลือกใครคุณจะเลือกสนใจใครหรือคุณจะรู้สึกว่าฉันใช้ชีวิตของฉันแบบสดๆแบบนี้มันมีความสุขดีแล้วลองพิจารณาดูนะคะแต่วันนี้ใดๆก็ตามแต่มีคนสนใจเราและมีคนที่เราแบบว่าอาจจะมีสนใจอยู่บ้างหรือว่าเราไม่สนใจใครเลยแต่ว่าคนสนใจคุณนะมีอยู่แล้วนะคะลองประเมินดูนะคะอยู่วนเวียนอยู่รอบตัวนั่นแหละ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะวันนี้อาจจะ ต้องพยายามที่จะเขาเรียกว่า หาเวลาที่ใช้เวลาร่วมกันให้มากหน่อยนะคะบางทีมันอาจจะมีสถานการณ์ที่บางทีคุณไปเจอคนโน้นคนนี้จริงๆมันเป็นวันหยุดแต่ว่าเราก็ยังอยู่กับเพื่อนร่วมงานอยู่กับสังคมของเราแต่ว่าแฟนเราก็คืองอนไหมไม่มีใครงอนแล้วก็การกระทบกระทั่งไม่มีนะคะแต่ว่าก็แค่อยากจะแนะนำว่าคอย support คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันหรือว่านะมีกิจกรรมร่วมกันหน่อยก็พอแล้วนะคะถือว่าเข้าใจกันดีนะคะ สุขภาพค่ะสมบูรณ์แข็งแรงตามวัยนะคะผู้สูงอายุอาจจะมีปัญหาแบบว่าเดินไม่สะดวกติดขัดปวดเข่าบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแต่หนุ่มสาวนี่ไม่มีปัญหา คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้นะคะแนะนำให้พยายามพอใจกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะชีวิตของเรานะคะคือบางทีความทะเยอทะยานความอยากได้อยากมีอยากประสบความสำเร็จของเรานะมันอาจจะเยอะแต่ว่าจะบอกว่าสิ่งที่คุณได้รับหรือชีวิตคุณในตอนนี้มันโอเคอยู่แล้วนะแค่เราอาจจะต้องลดความคาดหวังเราลงแล้วก็พยายามมีความสุขกับมันพอใจกับปัจจุบันอย่าเพิ่งไปคาดหวังถึงอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงนะคะ คนเกิดวันอังคาร สงสัยจะต้องงดน้ำเย็นแหละ <laughs> ติดชาเย็น โอเคคนเกิดวันอังคารค่ะ26 39 65 36 77 68ค่ะ การงานคนเกิดวันอังคารนะคะวันนี้ก็ ระมัดระวังนะคะผลงานของตัวเองมีโอกาสที่บางที โดนคนที่แบบว่าจ้องเอาเปรียบเราหาผลประโยชน์จากเราขโมยผลงานนะคะนะเรียกว่า เอาหน้าจากความเหน็ดเหนื่อยของเราอะไรแบบนี้เนาะคือใดๆก็ตามแต่ตัวคุณด้วยศักยภาพคุณคุณโอเคอยู่แล้วนะคะคุณจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีนะคะแล้วคุณเองคุณไม่สนใจใครด้วยคุณแค่ทำงานของคุณนะใครจะทำหรือใครไม่ทำอะไรก็ช่างนะคุณไม่ได้สนใจนะคะแต่ว่าบางทีคนอื่นเขาจ้องเราอยู่อะค่ะ ก็รักษาผลประโยชน์ตัวเองด้วยอย่าประมาทอย่าไว้ใจใครนะคะ ในลำพังตัวคุณเองโอเคนะคะเรื่องงานทุกอย่างส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็มีเงินเข้ามาพอใช้จ่ายนะคะเงินมาจากไหนมาจากการได้ใช้ความรู้สิ่งที่คุณร่ำเรียนมานะคะนะคุณเรียนจบอะไรมาคุณเชี่ยวชาญด้านไหนนะคะก็สิ่งนั้นแหละนะคะทำให้เกิดก่อให้เกิดรายได้แล้วก็เป็นรายได้ที่เขาเรียกว่าคุ้มกับที่เรียนมาเลยทีเดียวนะคะสิ่งสำคัญนะคะคือในเรื่องของการลงทุนการบริหารจัดการการเงินอะไรต่างๆพวกนี้นะคะนะหากจำเป็นก็ต้องได้รับคำแนะนำจากคนที่รู้เฉพาะทางนะคือบางทีเราสิ่งที่คุณทำอาชีพของคุณมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราเรียนมามันไม่ใช่สิ่งที่เราเชี่ยวชาญนะคะเราต้องได้รับคำแนะนำนะต้องมีคนสอนต้องมีคนแนะนำนะคะในส่วนของรายจ่ายพยายามตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปนะคะอะไรที่ไม่ควรซื้ออะไรที่ไม่ควรจะจ่ายก็อย่าให้มันต้องจ่ายนะคะนะยึดมั่นตามแผนการที่เราวางเอาไว้นะในเรื่องของการเงินนะคะ เรื่องของความรักความรักไม่เด่นนะคะคนโสดต่อให้มีใครสักคนเข้ามาในชีวิตคุณก็จะทำให้คุณเหนื่อยมากขึ้นนะคะบางทีก็เหนื่อยกายบางทีก็เหนื่อยใจหรือบางทีทำให้แทนที่เราจะอยู่แบบสบายๆกับเราต้องมีภาระทางด้านจิตใจทางด้านของความรู้สึกต้องคอยแบกรับคนอื่นประมาณนี้ก็อาจจะปล่อยผ่านไปก่อนนะคะแล้วก็ดูแลชีวิตเราก่อนนะคะคือบางทีภาระต่างๆของเรามันก็เยอะนะความรักคนที่มีแฟนมีคู่ก็ต้องคอย support กันนะคะคือบางที เมื่อเรามีปัญหาหรือแฟนเรามีปัญหาจะไปคาดหวังให้คนนอกคาดหวังให้คนอื่นช่วยไม่ได้นะคะมีแค่เรากับแฟนเราแค่2คนที่จะคอยช่วย support กันได้นะคะ อย่าทิ้งกันเนาะ สุขภาพนะคะแข็งแรงค่ะจุดอ่อน <coughs> เรื่องของการได้ยินนะคะสุขภาพหูนะคะก็ บางท่านก็ชอบใส่หูฟังโน่นนี่นั่นก็ต้องระวังเสียงที่ดังเกินไปหรือว่าไม่ได้ให้มันพักเลยนะคะระวังด้วยเป็นจุดอ่อนนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้นะคะอาจจะเรียกว่าต้องมีใครสักคนคอยอยู่ข้างๆเราคอย support เราหรือเราเองเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องเสียสละความสุขส่วนตัวของเราเพื่อที่จะคอย support คนที่เราชอบเพื่อคอย support คนที่เรารู้สึกดีด้วยนะคะก็เรียกว่าการเอื้อเฟื้อการมีน้ำใจต่อคนอื่นบ้างอะไรแบบนี้หรือว่าการรับน้ำใจจากคนอื่นนะคะน่าจะส่งผลดีกับชีวิตเราทำให้มีความสุขมากขึ้นนะคะ คนเกิดวันพุธ72 68 30 20 86 87 การงานคนเกิดวันพุธนะคะวันนี้ต้องบอกว่า หลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะคุณต้องการความช่วยเหลือนะต้องการคนที่มาช่วยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าช่วยแก้ไขสถานการณ์ซึ่งอาจจะเป็นคนที่เป็นคนนอกเป็นคนอื่นเป็นเราที่เราเพิ่งเจอเป็นคนที่เราแบบว่าจำเป็นที่จะต้องแบบว่าขอความช่วยเหลือจากเขานะคะไม่ใช่คนที่เคยช่วยกันมาตลอดแต่ต้องเป็นคนใหม่เป็น connection ใหม่ๆอะไรแบบนี้นะคะจึงจะช่วยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เพราะบางทีปัญหามันไม่ได้ปัญหาจากภายในนะคะมันเป็นปัญหาจากแบบว่าสภาวะเศรษฐกิจหรือว่าปัจจัยภายนอกคนอื่นก็เจอเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราเองเราก็อย่างที่บอกว่าต้องการความช่วยเหลือนะคะจากคนเขาเรียกว่าคนอื่นคนไกลออกไปนะคะ อาจจะไม่สามารถที่จะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองคนเดียวหรือบางทีอาจจะเป็นตัวเรานะต้องเสียสละแบบคือต้องเหนื่อยมากขึ้นเพราะต้องคอย support คนอื่นด้วยประมาณนี้นะเรื่องของการเงินนี่หนักหน่อยนะคะไพ่ออกมาเป็นลบทั้งสองสำรับนะคะวันนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะต้องหมุนเงินอาจจะเป็นไปได้ว่าที่ผ่านมาเราไม่ค่อยมีวินัยในการใช้เงินนะคะทั้งรายจ่ายประจำทั้งรายจ่ายฉุกเฉินรายจ่ายที่เข้ามาโดยไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวรายจ่ายนอกแผนพวกเนี้ยนะคะมันมารุมมาตุ้มอยู่วันนี้ก็อาจจะทำให้คนเกิดวันพุธเครียดหรือไม่สบายใจหรือบางทีมันต้องหมุนนะคะก็จัดการปัญหาเฉพาะหน้าไปกันแล้วกันวันนี้อาจจะดวงการเงินมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะต้องมีแผนสำรองนะคะ ความรักค่ะ คนโสดนะคะนะชีวิตโสดมีความสุขที่สุดและมีอิสระนะอยากทำอะไรก็ทำไม่อยากทำอะไรก็ไม่ทำนะคะนะบางท่านหลายๆท่านทำงานเสร็จนะคะกลับบ้านก็ไม่ได้อยากที่จะคุยกับใครแล้วนะคะชอบที่จะใช้ชีวิตอย่างอิสระได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะการจะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนนะคะยังไม่เหมาะวันนี้นะคะต่อให้เราอยากพัฒนาความสัมพันธ์อีกฝ่ายเขาก็ยังไม่ได้อยากที่จะมีใครแบบจริงจังนะคะปล่อยผ่านนะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่นะคะก็อาจจะอารมณ์ต่างกันนิดนึงนะคะคนนึงภาระหน้าที่เยอะนะคะนะคนนึงวันอาทิตย์ได้ไปเที่ยวได้ใช้ชีวิตอิสระนะคะสบายอกสบายใจส่วนอีกคนนึงยังต้องมาปั่นงานนู่นนี่นั่นนะคะก็ต้องพยายามคอยช่วยเหลือคอย support คอยให้กำลังใจกันหน่อยกันแล้วกันนะคะไม่ใช่ว่าเป็นแฟนกันเป็นคู่กันแล้วเหนื่อยอยู่คนเดียวนะคะแต่ว่าถามว่าเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีไหมไม่ทะเลาะหรอกนะคะคือบางทีคนที่เหนื่อยก็ยอมที่จะเหนื่อยอะเนาะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของ connection นะคะความรู้สึกดีนะคะการสร้างสายสัมพันธ์การมีคนที่เราเขาเรียกว่าเรารู้สึกดีด้วยมีคนคอยอยู่ข้างๆคอยช่วยเหลือคอย support กันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราแบบว่ามั่นอกมั่นใจนะในการจัดการสถานการณ์ต่างๆในวันนี้ดีขึ้นนะคะเราอาจจะต้องจำเป็นที่จะเขาเรียกว่า เอ่ยปากนะคะขอให้ใครสักคนช่วยเราหรืออะไรแบบนี้นะคะการที่มีคนรักย่อมดีกว่าเสมอนะคะวันนี้ คนเกิดวันพฤหัสบดี 17 41 12 17 51 48การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะวันนี้นะคะต้องให้ความสำคัญเรื่องของรายละเอียดนะคะรายละเอียดนะคะสาเหตุของสิ่งต่างๆเราต้องดูตั้งแต่ต้นนะเราต้องดูตั้งแต่แบบว่านะต้นเหตุนะคะสถานการณ์เหล่านี้นะคะมันมีรายละเอียดยังไงข้อมูลที่จำเป็นข้อมูลที่สำคัญเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นยังไงก็คือต้องเจาะในเรื่องของรายละเอียดนะคะนะรวมถึงบางทีอาจจะเจอสถานการณ์ที่เราจำเป็นที่ต้องรับความช่วยเหลือจากคนที่เชี่ยวชาญมากกว่าคล่องมากกว่าหรือว่ามีประสบการณ์มากกว่าเหล่านี้นะคะก็ถือว่าทุกอย่างน่าจะโอเคนะคะทั้งงานเดี่ยวก็ดีนะคะแต่ว่างานกลุ่มงานเป็นทีมนี่อาจจะไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะเราเองเราอาจจะต้องการคำแนะนำนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของการทำงานร่วมกันนะคะแต่เป็นเรื่องการขอคำแนะนำมากกว่านะคะ นะเรื่องของการเงินค่ะการเงินถือว่ามีความลงตัวนะคะนะหมุนเงินได้มีการจับจ่ายใช้สอยมีความมั่นคงมั่งคั่งในระดับหนึ่งนะเพียงแต่ว่าในส่วนของรายรับรายได้วันนี้นะคะอาจจะได้มาแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่มันอาจจะอยู่ในช่วงของการลงทุนเรื่องของการที่แบบว่ารอผลตอบแทนที่มันจะมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยในอนาคตวันนี้อาจจะได้บางส่วนประมาณนี้ลดความคาดหวังลงแล้วก็เราก็จะมีความสุขนะคะมีความสุขในการนับเงินแล้วก็มีความสุขในการใช้จ่ายเงินนะคะ เรื่องของความรักค่ะความรักอาจจะไม่เด่นมากนะคะคนโสดก็ ยังคงใช้ชีวิตของเราไปแบบโสดๆนะคะนะการเสริมดวงในเรื่องของความรักคือถ้าโสดมานานนะคะหนึ่งนะคุณต้องทำงานน้อยลงนะคะให้ความสำคัญเรื่องเงินเงินทองทองเราอาจจะปล่อยโอกาสในการที่จะร่ำรวยโอกาสในการที่จะได้เงินได้ทองมากขึ้นนะคือเรียกว่าได้เงินน้อยลงแต่มีโอกาสจะได้แฟนนะเพิ่มเข้ามานะคะรวมถึงการทำบุญเสริมดวงนะบริจาคโลหิตบริจาคเงินกับโรงพยาบาลบริจาคเงินกับสภากาชาดไทยนะคะนะหรือว่า เสียสละแรงกายแรงใจเพื่อส่วนรวมเพื่อคนอื่นประมาณนี้มันจะมีโอกาสที่จะเสริมดวงนะในเรื่องของความรักทำให้เราเรียกว่าเปิดดวงนะให้ได้เจอคู่สักทีนะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คุณมีแฟนมีคู่เนี่ยอาจจะเขาเรียกว่า ต้องพยายามที่จะเสียสละความต้องการส่วนตัวนะเช่นบางทีงานก็ต้องทำเงินก็ต้องหาเราอาจจะเราหาเงินได้น้อยลงหน่อยแต่เรามีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นนะคะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเสียสละความสุขความต้องการส่วนตัวของตัวเองเพื่อที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะคือมันจะเป็นผู้รับอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้เนาะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงค่ะระวังนะคะปัญหาสุขภาพที่ เกิดจากการทำงานนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะนะวันนี้อาจจะต้องเป็นวันที่เราจะต้องประเมินสถานการณ์ตัวเองนะความผิดพลาดในอดีตนะคะนะต้องเรียกว่า ต้องดูต้องประเมินต้องนำมาคิดมาวิเคราะห์ว่าโอเคที่ผ่านมาเราผิดพลาดอะไรบ้างนะคะแล้วอนาคต สิ่งไหนที่เราจะต้องไม่ทำพลาดอีกรอบประมาณนี้เนาะเป็นวันที่ประเมินสถานการณ์ความผิดพลาดในอดีตนะคะจะช่วยทำให้เราจัดการสถานการณ์ปัจจุบันได้ดีขึ้นแล้วอนาคตดีๆมันก็จะรอเราอยู่นะคะ คนเกิดวันศุกร์ 6 7 5 2 4 9 1 2 5 2 5 8การงานคนเกิดวันศุกร์ค่ะวันนี้อาจจะนะเจอสถานการณ์ที่มันเป็นข้อจำกัดนะคะสิ่งที่เราอยากทำสิ่งที่เราจะต้องเลือกต้องตัดสินใจอยากทำแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดนะคะเอ๊ยยังเลือกไม่ได้ยังตัดสินใจไม่ได้ยังลงมือทำไม่ได้เพราะอะไรนะอาจจะขาดข้อมูลขาดความรู้นะคะต้องหาข้อมูลเพิ่มต้องหาความรู้เพิ่มหรือบางทีก็ต้องรอสถานการณ์มันเอื้อมากกว่านี้มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้เราหยุดคิดนิ่งไตร่ตรองนะคะเพื่อประเมินสถานการณ์หรือวิเคราะห์ใหม่ก่อนที่จะลงมือในวันต่อๆไปนะคะวันนี้อาจจะคิดวิเคราะห์หรือว่า ชะลอการตัดสินใจก่อนนะคะด้วยข้อจำกัดบางอย่างเนาะแต่ว่าใดๆก็ตามแต่การหยุดเนี่ยมันก็อาจจะดีกว่าหรือบางท่านมันจำเป็นจะต้องลงมือวันนี้ต้องตัดสินใจวันนี้ต้องเลือกวันนี้อาจจะจำเป็นที่จะต้องขอความช่วยเหลือนะจากบุคคลอื่นนะคะเพื่อที่จะทำให้เราเลือกหรือตัดสินใจหรือจัดการสถานการณ์ได้ดีขึ้นนะคะ เรื่องของการเงินค่ะการเงินถือว่าลงตัวเลยนะคะนะทำอะไรก็มีโอกาสได้เงินได้ทองโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะอย่างยิ่งนะคนที่หาเงินออนไลน์ทำธุรกิจออนไลน์งานออนไลน์ลงทุนออนไลน์พวกนี้นะคะล้วนแล้วแต่ได้ผลประโยชน์เยอะนะแต่ว่าวันนี้อาจจะเป็นวันที่คุณจะต้องเลือกนะทำในสิ่งที่รักทำในสิ่งที่ชอบแต่อาจจะได้เงินน้อยหรือยังไม่ได้เงินกับการที่ทำสิ่งที่เรา ทำแล้วเพื่อได้เงินได้ทองแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ชอบมากเท่าไหร่ประมาณนี้นะแต่ใดๆก็ตามแต่ก็มีความสุขแหละนะได้รับเงินไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบเราก็มีความสุขนะคะ ความรักค่ะคนโสดนะคะเจอมาเยอะเจ็บมาเยอะนะคะต่อให้เจอใครสักคนมันก็ยังไม่ได้แบบว่าผลีผลามนะคะยังเป็นอะไรที่ ไม่โดดเด่นมากในเรื่องของความรักนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะนำบทเรียนในอดีตนะคะมาประกอบ ทำให้เราไม่พลาดอีกรอบในเรื่องของความรักนะคะ คนที่มีแฟนมีคู่ค่ะคนมีแฟนมีคู่ก็ต้องหนักแน่นนะคะหนักแน่นเข้มแข็งพยายามเข้าอกเข้าใจกันนะคะปัญหาอะไรก็ตามแต่นะระหว่างเรากับแฟนปัญหาในความสัมพันธ์มันเจอมาหมดแล้วนะคะก็นำประสบการณ์นะมาเขาเรียกว่ามารับมือนะอย่าทำพลาดซ้ำสองนะคะต้องพยายามเข้าอกเข้าใจกันด้วยนะคะ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้อารมณ์นะอารมณ์ร้อนใจร้อนนะคะนะวู่วามหรือว่าเรื่องของการงานพวกนี้มันมักจะเป็นประเด็นนะคะ สุขภาพนะคะวันนี้ก็จุดอ่อนออฟฟิศซินโดรมนะคะปวดต้นคอปวดบ่าปวดไหล่ค่ะดูแลกันตามอาการ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้เป็นวันที่นะเราเองเราอาจจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะนะศักยภาพของเรานะคะเรื่องบางเรื่องปัญหาบางอย่างนะคะเรายังไม่สามารถที่จะจัดการได้ด้วยตัวเองหรือว่าไม่สามารถที่จะลุยต่อนะต่อให้เราอยากคิดอยากทำมีความทะเยอทะยานนะคะพลังเนี่ยเต็มเปี่ยมแต่ว่าด้วยสถานการณ์มันยังมีปัญหาบางอย่างที่ต้องรอการแก้ไขรอการพัฒนาตัวเองรอการพัฒนาเขาเรียกว่ารอให้ศักยภาพของเรามันเรียกว่าดีกว่านี้นะคะอาจจะต้องยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วก็นะ เรียนใหม่อย่าให้มันกระทบกับความเขาเรียกว่าอย่าท้อไปก่อนใช้คำว่าอย่าท้อไปก่อนกับปัญหาที่เราเจอกันแล้วกันนะคะลุกขึ้นใหม่ได้เนาะ คนเกิดวันเสาร์32 42 6 5 9ค่ะ เลข5 2 4 5 9การงานคนเกิดวันเสาร์นะคะวันนี้ทำงานอย่างมีความสุขสบายใจราบรื่นไม่เหนื่อยด้วยนะคะการ support จากคนใกล้ชิดการ support จากคนรอบข้างนะคะถือว่าดีทำงานเดี่ยวดีทำงานเป็นทีมดีคือทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของความสุขอะค่ะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะสุขแบบไม่เหนื่อยเพราะว่ามีคนช่วยคนละไม้คนละมือนะคะหรือบางท่านไม่ต้องทำงานซะด้วยซ้ำนะคะนะใดๆก็ตามแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออะไรระมัดระวังคือบางทีรักสบายเกินไปหรือว่าการคิดการทำการวางแผนอะไรที่มันมากเกินความจำเป็นมากเกินความพอดีนะคะจำไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอยู่บนทางสายกลางมีความพอดีนะอะไรที่มากเกินไปต่อให้มันดีแต่ถ้ามากเกินไปมันก็ส่งผลลบได้นะคะ เรื่องของการเงินดีค่ะมีจับจ่ายใช้สอยนะคะดูแลตัวเองได้ดูแลคนในครอบครัวได้นะคะ support คนรอบข้างได้เช่นเดียวกันนะคะผู้หญิงวันเสาร์อาจจะจ่ายเยอะหน่อยเพราะคุณเองคุณมีคนที่คุณจะต้องคอยดูแลเยอะนะคะ นะส่วนผู้ชายวันเสาร์นะคะมีผู้หญิงคอย support อยู่นะคะให้ผู้หญิงนำนะเรื่องเงินเงินทองทองจะดีนะคะ นะใครมีแฟนก็ให้แฟนจัดการนะเรื่องเงินการเงินนะคุณเองคุณสบายๆนะคะ ความรักไม่เด่นค่ะ คนโสดนะคะบางทีเรามีเรื่องอื่นให้ต้องปวดหัวเรื่องความรักมันก็เลยไม่ได้โดดเด่นมากนะคะหรือคนที่โสดมานานเราอาจจะต้องพยายามที่จะเขาเรียกว่าดึงจุดเด่นของเราออกมาทำตัวให้โดดเด่นมากขึ้นให้คนอื่นมองเห็นเรามากขึ้นนะมันก็จะทำให้แบบว่ามีโอกาสเปิดโอกาสเรื่องความรักให้เราได้นะคะถ้าเรายังทำตัวแบบว่า ทำเหมือนเดิมนะไม่มีใครมองเห็นเราเลยประมาณเนี้ยนะคะก็อาจจะ ต้องโสดกันต่อไปเนาะ ดึงจุดเด่นของเราออกมาค่ะความแปลกของเรานะ <laughs> อย่างน้อยมันอาจจะเรียกแฟนได้นะคะความแปลกของเรา ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะคนมีแฟนมีคู่ก็ดีเช่นเดียวกันนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะเรื่องของความใจร้อนวู่วามใช้อารมณ์หรือบางทีนะเรามีปัญหาเรื่องงานมีปัญหาส่วนตัวเรื่องปวดหัวของเรานะพอเวลามาเจอกันก็เขาเรียกว่าร้อนใส่กันนะคะต้องระวังตรงนี้นะคะ สุขภาพพักผ่อนน้อยนะคะ นอนให้เป็นเวลาพักผ่อนให้เยอะหน่อยนะคะคือบางทีนอนดึกประจำเนี่ยมันอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้นะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่วันนี้ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของความรู้ประสบการณ์เสริมสร้างประสบการณ์ของตัวเองนะคะหรือบางทีอาจจะเป็นวันที่เราต้องนำประสบการณ์ที่เราผ่านมาในชีวิตทั้งหมดน่ะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นำมาใช้เพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆนะคะหรือบางทีอาจจะจำเป็นที่จะต้องเป็นวันที่เราต้องขอความช่วยเหลือหรือความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าเราในทางใดก็ทางหนึ่งนะคะอาจจะตัวเราเองอาจจะเจอสถานการณ์ที่เรามีประสบการณ์ไม่มากพอมีความรู้ไม่มากพอที่จะจัดการพวกนี้เราก็ต้องพัฒนาตัวเองนะคะให้มากขึ้นเนาะ ดวงประจำวันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคม 2568 นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ